เปิดใจครั้งแรก ซาร่าเคลียร์ดราม่าศึกแย่งลูก ซาร่านางแบบสาวแม่เลี้ยงเดี่ยวที่มีกระแสดราม่ามากที่สุดในตอนนี้ เปิดใจทั้งน้ำตา พร้อมทนายยกมือไหว้ขอโทษโรงเรียน และคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวทุกคนที่ได้รับผลกระทบ จากประเด็นข้อเรียกร้อง 6 ข้อ ที่ยื่นให้ไมค์ พิรัชต์ พร้อมยอมรับมีลูกสาวอีกคน ซาร่าออกมาเคลียร์ทุกปมเปิดใจทั้งน้ำตาบอกว่าไม่เคยคิดเอาลูกตัวเองเป็นประกันในการเรียกรับเงินจากไมค์และไม่เคยกีดกันลูกกับไมค์เพราะซาร่าโทรให้ไมค์มาหาวันที่คลอดลูก แสดงว่าตัดสินใจแล้วว่าอยากให้ลูกมีพ่อ ส่วนประเด็นที่พูดถึงในกระแสออนไลน์ เรื่องค่าใช้จ่ายที่ฝ่ายชายรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว รวมเป็นจำนวนเงิน 10 ล้านบาทตลอด 6 ปี ก่อนหน้านี้ได้คุยกันแล้วแต่ไม่ลงตัว เพราะสิ่งที่ต่างฝ่ายต่างคิดว่าดีที่สุดสำหรับลูกนั้นไม่ตรงกัน โดยเรื่องลดค่าใช้จ่ายไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรก แต่มันเกิดมาตลอด 6 ปี ถูกตัดค่าใช้จ่ายส่วนอื่นๆออก จนเหลือค่าเลี้ยงดูเพียง 30,000 บาทต่อเดือนเท่านั้น และเงินไม่ได้เข้าบัญชีซาร่า เพราะเงินส่วนใหญ่ที่เป็นค่าใช้จ่ายค่าเทอมค่าประกันชีวิตนั้น ไมค์จ่ายตรงกับโรงเรียนและบริษัทนั้นๆอยู่แล้ว เรื่องเงินซาร่าไม่เอาลูกมาเป็นตัวประกัน ทั้งนี้มีหลายครั้งที่รู้สึกกลัว เพราะคำพูดของไมค์รู้สึกว่าเขากำลังจะพรากลูกเราไป โดยตนเองมีหลักฐานเป็นคลิปเสียง เมื่อตนออกจากคอนโดแล้วจึงพาลูกกลับภูเก็ต ซึ่งเป็นช่วงโควิด ทางไมค์ติดต่อว่าอยากเจอลูก ตนก็บอกไปว่าไม่สะดวก โดยไม่ได้บอกเหตุผลไป และไม่อยากถูกไล่เหมือนหมูเหมือนหมา เหมือนที่เคยเจอก่อนหน้านี้ ส่วนเรื่องโรงเรียนมีการพูดคุยกันตลอด เราไปดูทุกที่ต่างคนต่างเสนอ ไม่ใช่ว่าโรงเรียนไม่ดี แต่อยากพาลูกไปตัดสินใจ อยากให้ลูกเลือกสิ่งที่ชอบ และอีกประเด็นหนึ่งที่ร้อนฉ่าหน้าโซเชียล แชร์ภาพหราว่าซาร่าท้อง ซึ่งเธอก็เคลียร์ชัดประกาศข่าวดีว่ามีลูกสาวอีกคน ชื่อน้องเอมิลี่ไปฝากครรภ์ปกติ เดินไปไหนมาไหนก็ท้องป่องปกติไม่มีอะไรปิดบัง รวมถึงคบกับนายแบบหนุ่มวาดิม ก็เปิดเผยเพียงแต่ที่ยังไม่พูด ตอนนี้มีคดีฟ้องร้องกับไมค์เพราะกลัวรอบข้างได้รับผลกระทบ จากนี้ซาร่าไม่ต้องการอะไรแล้ว แค่อยากให้แม็กเวลมีทั้งพ่อและแม่ ถ้าไมค์เห็นตรงกับซาร่าว่าอยากให้เป็นเรื่องในครอบครัว ไม่ต้องให้ถึง 2 พฤศจิกายนนี้ ฝากถึงคุณว่า คุยกันได้ในวันนี้เลย